กับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอซี FC. กันเมื่อสุขสุขคนว่าทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยหรือทางประเทศที่ Ôi, tắt phụt điều rồi bố sao nó mày tắt chụp cái này bó đi sao nói à, buồn bay đi luôn sao đi ấy thu nhá thôi nhá kín ống thu nhá kinh măn là ไม่ขี้เลื่อยบพระบ่เท่าพอด,ดีแล้วเนาะบัดน,นี้เนาะถมพ่อเนาะขี้เลื่อยเนาะอ๋อคนสบายดีพอเท่าขวัน สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอฟซีกันมืดสุขุสุคนว่าทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยหรือต่างประเทศยินดีตอนหับาพ่อสุซองมาจ,จะมาอีกแล้วท่นี้เฮาค่ะเปิดประตูเนาะจับแท็เทกเปิดประตูบวกเก่งเลยเติมไม้แต่งแต่งไม้ตัวอะบวกเพียงแต่งสบายดีบวกเกง่ง เ,เสิมใหม,ม,ม่ใช่นะเพาานะื่อนเขาเพื่อนเนี้ยนะเสเสมใส่เพื่อนยังก่อ,อโอ้ใส่ไหกายไม่ได้ไม่เท่ามันบากครงตปูเสาออออเอาปูเสามาให้มันเส,สนริมตัวนี้โดนมันบากาได้เสาหน่อยดีสุดนะเสรมใส่ยแ่ประตูประตูประตู สบายดีเด้อน้องพงผ้าเท้าปอกแปก๊กปอกแปก๊กเนีย่ยสบายดีเด้อผ้าเท้าถายเสื้อเสื้อปุ๊บไมมใช่นหมถ่ายเป็นนี่ปุ๊บไมมใส่ซองร่างลายมัเสมอกวยงามเลยหยุดน้องละวทีสบายดีสบายดี <c oughs> nung koong mangalan ba si tapu nhá. Nghẹn thôi bạn. ตอกเสร็แบบนี้แบบนมันออกลายสีแตกอนเป็นตะกูเยตอกมีก็ได้นีก็ได้ก็ได้ตะกููมีเนาะใส่ตะปูตอกสั้นีกได้าเอแ้ใส่ดอกหนึ่งอย่างละดอกเอาตูตอกสันสีก็ได้มันเตมีหรอ

เราใหญ่ดึมาทีเดียวขอขาม่ครนี่ได้แล้วดูอมดนมันได้มันมันเชือได้กแปมเสอตอกเลยพทาตอกเลยตอกเลยนี่กใส่มากู้มชิ มีพกนี้แนะละนี่ตอกเออใส่ทั้งเครงหัวเลยเลาก็ใส่ก้อนใช้ยังไไม่แล้วมัดเ,เรียบร้อยแลย้วก็จึงใส่สังกสีใส่บรรขบแล้วเลยนพสีไปพับทีบอา มาทับอันนี้ซิวมีบะซิวชับอไหนหนึ่งนะรับก่อลายี่นี่ับกอดีนี่ซิเอาผ้าบอลผ้าอะไรนผ้าันนี้นะนี่ผ้าชักนี่ับผมดีเออพอข้อด้เดียร์ข้ออดบ่ออดเช่นผ้าได้เนาะมาจับไม่ห้าอีกรวงหนึ่งดองหนึ่งคนะั

นอนูไลไนไม่จะันกกนลูกกจะจอขดนัไม่น่อมนลจะไม่อยากลุกแล้วนะสม่ดมือเมื่อ เมื่อแรกใส่เนี่ยมันชิดด้านมาได้พอดีเลยใส่บันพับมันชิดด้านไปพอดีพออันนี้ก็ค่าตัวนี้ก็ข่าค่ะ ต่อมาหยิบมากับัวนี้นอกประเท่า I yeah. do ใ,ใส่ใส่บันผับทุกีเรียบร้อยสวยงามบันสขัดตบันได้ตื้จำี่อภาสามขั้นี้พอเชื้อไม่ท่านพอไม่ดุ้งกงตอกตอกหมูใส่ในนี่สองขางด้านลงไปตอกหมูใส่กอดีเลย mình lại, làm ăn lại khó khăn hơn không có được gì cả, rồi cái <laughs> cái <laughs> cái <laughs> cái

จะดันต้องติดติค่างคนให้ท่านทะลุไได้แล้วเดี๋ยวหาเม่ไล่ไล่หรือ

need <laughs> it เอพเรียบร้อยตังนเงงกรก้ากา,ยยาง,งามลไมเทเากาจะได้อยู่แล้วนี่ทางหน้าไกลจอยอยู่แล้ว โดยเนาะมาฮอนนี่บ่าวจะมั่มขอขอบุญขอบคุณพอ่พอพ่อแม่แม่ซี C, ทุกท่านที่เบ่งคลิปบ่าวจะมัม่มแต่ตนจนจบโดยประคาบโฆษณาเพื่อเป็นกําลังใจบ่าวจะมัม่มค็ดคิดใหม่ๆหม่ออกมาพ่อแม่พี่น้องนะครับได้สมขอ,อให้พอ่อแม่เอฟซี C, ทุกท่านจงมีสุขภาพาร่างกายแข็งรแรงปราศจากโรคภยัยไค้เจ็บคิดสิ่งใดกันใดสิ่งนั้นชมความงงานะวามุ่งมั่นปรารถนาทำมาค้าขายสื้อใดค้ามานเ็ตุุรีจิตในแประสบผลสําเร็จในนาทีการงานโดยประเชมาใช้ตลอดปลอดภยัยมาฮอนนี่ฝากพอ่พอพอ่อแม่แม่เอฟซี C. คลิปบ่าวจะมั่มอยู่จังหวัดใดแข้งใดเมืองใดถ้าสบายดีเหมือนกันเด้อโดยฝากพ่อแม,แม่เป็นกำลังใจครอบครัวบ่าวจะมั่มกดติดตามบ่าวจะมั่มกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งสบผ่านคลิปใหม่ๆของบ่าวจะมั่มบ่าวจะมั่มขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะเจอกันค,นะคลิปหน้าขอกล่าวคองบ่าสบายดีสบายดี